เนี่ยผมว่าเดี๋ยวตุลาเนี่ยผมก็
ครับ ยินดีต้อนรับสู่ทริปอีสาน กลางนะครับ สู่อีสานใต้นะครับ วันนี้ก็มาจากอุดรเดินทางผ่านขอนแก่นร้อยเอ็ด แล้วก็มาแวะที่เมืองยโสธรครับ วันนี้ก็มาดูที่ พิพิธภัณฑ์นะครับ แห่งหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือ นะครับพิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอกครับ ไม่ค่อยได้มานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วง เทศกาลประเพณีเนี่ยเราถึงจะได้เห็นกิจกรรมการ จัดขบวนแห่มาลัยข้าวตอกเป็นงานสำคัญนะครับ ช่วงวันมาฆบูชานะครับ วันนี้ก็มาดูสิ่งที่เขาได้ ทำขึ้นมาเพื่อบูชาพุทธศาสนานะครับ มาลัยข้าวตอกอันสวยงามเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู นี่ครับพิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอก ด้านในก็มาดูผลิตภัณฑ์ชุมชนก่อนนะครับ ตอนนี้ โอ้ มี กระเป๋าสวยๆอ้าว
เบียร์ค่ะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยเราก็ได้กินแล้วครับ
วายนี่เพิ่นไปรับโล่ตัวค่ะ โล่เอ่อชุมชนยนต์วิถีนี่แหละมาลัยข้าวตอกค่ะค่ะ
ลอดช่อง โอ้
ค่ะ
บริเวณวัดนะครับ เราก็เห็นโบสถ์ที่สวยงามนะครับ ด้านในก็มา ดูมาลัยข้าวตอกหลากสีสันนะครับ ความสวยงามของ หัตถกรรมมือ ชุมชน นี่ก็เป็นข้าวนะครับข้าวตอก ดูเล็กๆเราก็มาดูใหญ่ๆนะครับ นี่อภิมหามาลัยข้าวตอกแล้วครับ แต่ละพวงนะครับเราก็มาดูความอลังการงานสร้างนะครับ ครับก็คือเมล็ดข้าวเหนียวนะครับที่นำมา ผ่านกรรมวิธี นะครับคั่วในหม้อดิน ออกมาเป็น เมล็ดข้าวตอกนะครับ แล้วก็นำมาร้อยเป็นพวง จากนั้นก็มาตกแต่ง ความสวยงาม นี่ก็เป็น ลวดลายที่ผ่านการประกวดแล้วก็ได้รางวัล ชนะเลิศนะครับ สีสัน การ ตกแต่งอันสวยงาม มาก็ต้องเก็บภาพอันงดงามนะครับ นี่เปรียบเทียบเลยครับแต่ละช่อของมาลัยข้าวตอก เราก็มาเก็บความสวยงามของข้าวตอก กับดอกไม้
ทางนี้ก็ได้
อลังการงานสร้างเลยครับ โอ้โหนี่ คนละพวงคนละพวงไปเลยครับโอ้นี่ โอ้งามงาม
สวยงามค่ะ
งดงาม
ชุมชนวัดต่างๆค่ะ
ในโซนของพิพิธภัณฑ์ด้านล่างนะครับก็ยังมี
อันนี้ของตึกอันนี้ของอบจมาทำ
ข้อมูล
อบจทำให้ค่ะ
ครับ อันนี้อันนี้นานเนี่ยหรือของปีนี้
ของปีนี้ค่ะ
อืม
ของปีนี้มันเขาเปลี่ยนทุกปีใช่ไหม
ก็เป็นทุกปีเพราะว่าพอใกล้จะนี่มันก็จะร่วงลงค่ะพวกนี้
อ๋อมันมันก็คือมันมีอายุของมัน
ค่ะมีอายุค่ะ
นี้ก็มาถึง วัดบ้านด่านนะครับ นะครับ
ทำเหมือนไทยพวนอ่ะ
อำเภอราศีสไลยนะครับเป็นวัดที่ โอ้โหนะครับถือว่าศิลปะงดงามนะครับในการก่อสร้างนี่ก็เป็นประตู ทางเข้าวัดอีกด้านหนึ่งนะครับ
ไปจอดขวางก็เสร็จแล้วจอดขวางขวางทาง
นี่ครับก็เป็นช่างที่มี ฝีมือนะครับในการก่อสร้างนี่แค่ประตูนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปบริเวณภายในวัด มาถึงก็จะเห็นนี่แหละครับ โบสถ์อันงดงามนะครับที่มี หลวงพ่อทองนะครับอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เราก็จะขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ก็ เป็นจุดที่ สวยงามมากเลยครับราวบันไดพญานาค นี่ครับ รายละเอียด ตอนนี้ยังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จ นี่ก็เป็น ประติมากรรมนะครับอันสวยงามนะครับ ของการสร้างโบสถ์ เราก็มาถึงนะครับ ด้านบนที่ประดิษฐาน หลวงพ่อทองนะครับ พระพุทธรูปที่มีความสำคัญศักดิ์สิทธิ์ ภายใน วิหารนี้ก็งดงามมากเลย ด้านในก็มีภาพ จิตรกรรมฝาฝาผนังนะครับนะ ศิลปะ
ตรวจดูดูตรงพระบาทกันนะตอนนี้ก็ไม่สูงนะ แต่เขาเอาเหล็กยึดไว้ยึดตรงนั้น เห็นแล้วเขาก็ออกดู
เป็น งดงามนะครับ ภาพก็ค่อนข้างละเอียด นี่เราก็เดินทางมาถึงจังหวัดอุบลครับ วัดนี้ก็เป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัด ก็คือวัดพระธาตุหนองบัวครับ เข้ามาก็จะเห็นพญานาค ที่สร้างจากความศรัทธาของ คนที่มานะครับ จัดทำภายในวัด ถึงด้านในก็จะเห็น ความอลังการนะครับใหญ่โตของ พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ครับโอ้ นี่เหมือนที่ พุทธคยาที่อินเดียครับ เข้าสู่ด้านในนะครับ มาถึงก็นี่แหละครับ แดดก็ หายไปทันทีทันใดนะครับเหมือนเป็นปาฏิหาริย์นะครับ ร้อนๆอยู่ร่มเลยครับ เข้าไปชมด้านในกันกราบพระ มองจากตรงซุ้มประตูนะครับเข้าไปด้านใน มาด้านในก็ เป็นองค์พระประธานสี่มุมสี่ทิศนะครับ ทั้งสี่ทิศ ก็จะเดิน คณะเราก็กำลังกราบขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล มาดู รถนะครับที่ ทำเป็นขบวนแห่เทียนนะครับรถที่ปั้นจากเทียนนะครับ แกะสลักอันสวยงามนะครับอยู่ที่วัด นะครับก็เป็น รถเทียนที่สวยงามนะครับ ในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษา ภายในบริเวณวัดก็ กว้างขวางงดงามนะครับมีหลายมุมหลายที่ นะเราก็ เดินไปรอบเจดีย์นะครับ ก็เป็นองค์พญานาค ที่เรามองเห็นชัดสวยงามครับตรงนี้ เข้าสู่ใกล้เทศกาล เข้าพรรษานะครับการเตรียมโครงสร้าง ต่างๆนะครับก็เตรียมความพร้อม ทางวัดก็กำลังเตรียมขึ้นโครง มาถึงที่โรงแรม V Hotel ครับที่อุบล เรากำลังข้ามแม่น้ำมูลนะครับถึงเมืองอุบลนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกสวยงามยามเย็นนะครับผม
ไปสว่างสว่างหัวสะพาน ร้านใช่
เข้าสู่ฝั่งวารินนะ
ใช่ละ
มาถึงร้านชมจันทร์ เฮือนฮักมูลครับ มาแล้วครับพอมารับถึงที่เลย
มารับถึงที่
อ่าของแจกของฝาก ตอนนี้แจกแล้วครับจะ รับรองของแจกเป็นที่ระทึกเรียบร้อย
ของของฝากของฝากจากอุดร
นี่ก็เป็นวิวแม่น้ำมูลนั้นสวยงามครับ นี่ครับ ครับยินดีต้อนรับสู่อุบลนะครับ ท่านผอมาเองครับวันนี้
ภาพนิ่งหรือวิดีโอคะ
ครับผม ท่านผอครับคอนเซปต์ เข้าพรรษาคืออะไรครับ
คอนเซ็ปต์เข้าพรรษาปีนี้นะคะมีอุบลแซ่บโพดแล้วก็มีเทียนศรัทธา ราศีเรืองแสงค่ะ
พวกเราจะพากันมาคนละหนึ่งตู้อย่างต่ำถูกต้องไหมครับ
น่ารักที่สุดบริษัทละบริษัทละสิบคน
โอเคขอบคุณมากครับ
สัญญาแล้วนะคะ
สัญญาสัญญาครับสัญญาวันนี้เซ็น เอ็ม โอ ยู เลยครับ
โอเคเลย
ที่เห็นครับมาอุบลเนี่ยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ นะครับก็พัฒนาแล้วก็ไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับโดยเฉพาะที่นี่ร้านอาหารหนึ่งที่เรามารับประทาน มื้อค่ำกันวันนี้ครับก็ชื่อร้าน ชมจันทร์นะครับริมฝั่งมูลนะครับ ก็ต้องแวะมาครับที่นี่ โอเคเลยนะครับบรรยากาศดี แต่ต้องไปลองพิสูจน์อาหารก่อนครับ จะเป็นเมนูมื้อค่ำโอ้น่าทานไปหมดนะครับวันนี้
อ๋อเหรอคะ
ตรงนี้ขอขออนุญาตตรงนี้หน่อยนะครับ
ของแค่สามสิบหกคนห้องมันไม่
ราชนกสม พนอง บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เจ้าของเขาจะไม่เห็น
Lời hẹn ước tao không xa rời mà giờ đây sao chỉ em lẻ loi.
ก็ได้เวลามื้อเช้าแล้วครับ เช้านี้เราก็เดินทางสู่เขื่อนสิรินธรครับ เป็นคณะผู้โดยสารของคณะเรานะครับ ก็วันนี้ก็ไปเข้าวัดฟังธรรมนะครับ
เขาก็บอกให้กลับ จะไปอยู่ได้ยังไง
เข้าสู่บริเวณเขื่อนสิรินธรนะครับ
แววตาอ้อนวอน ได้โปรดพูดความจริง
นี่เราก็มาถึงแล้วครับที่บริเวณเขื่อนนะครับ แล้วก็มาถึงแพที่เรา ติดต่อไว้นะครับ แพนี้ก็คือแพอานนท์ น้ำที่มาจากบริเวณเขื่อนลำโดมน้อยนะครับ นี่ครับ ใส เขียว นี่ก็คณะเราก็พร้อมสำหรับการลงแพนะครับ บรรยากาศของเขื่อนลำโดนน้อยนะครับ ก็มีแพไว้บริการ สำหรับนักท่องเที่ยวถ้าเป็นช่วง วันหยุดก็น่าจะคึกคักไปหมดนะครับตรงนี้ ต้องจองนะครับต้องจองล่วงหน้า มาใช้บริการแพที่นี่ ดูแล้วก็ราคา ไม่แพงครับ เช่ากันอยู่ก็ประมาณระดับแพเล็กๆก็ สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วแต่ขนาดของจำนวนนักท่องเที่ยวครับ ก็มีให้หมดแล้วครับ อุปกรณ์ น้ำน้ำแข็งเครื่องครัวต่างๆนะครับเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยเราก็นำ วัตถุดิบนะครับพวกอาหารนะครับมาปรุงแล้วก็รับประทานเองได้เลยนะครับถือว่าครบวงจรครับ ราคานี้รวมเครื่องเสียงคาราโอเกะแล้วด้วยนะครับ โอ้ไม่แพงครับสำหรับหมู่คณะที่จะมาเที่ยวกันนะครับ ที่อุบลเนี่ยนะครับ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายที่นะครับแต่นี่คือกิจกรรมหนึ่งที่ คลายร้อนครับถ้าเรามาหน้าร้อนนี้ก็เหมาะที่สุดสำหรับการมาล่องแพครับ ลำโดนน้อยนะครับ
สาวโสดหนุ่มโสดอยู่ในเสียง
มีเรือเสบียงมานะครับเทียบเลยครับโอ้มีหมดครับ อาหารการกินเครื่องดื่มขนมนมเนยน้ำผงน้ำแข็งมาพร้อม อันนี้วันนี้ก็มาพักที่ช่องเม็กครับ บ้านเคียงฟ้ารีสอร์ท ก็มาถึงที่วัดเรืองแสงนะครับ วัด ที่ช่องเม็ก ยามเย็นบรรยากาศ สวยงามครับ ตอนนี้ก็มานะครับ ดูบรรยากาศของวัด และความสวยงามยามเย็น ครับผม นี่ก็ท่าน ผู้ช่วยตามมาส่งเรานะครับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ตา เก็บ ความสวยงามรอบๆบริเวณ วิหารหรืออุโบสถนะครับบริเวณ ที่บริเวณด้านบน ก็มีองค์พระประธานที่สวยงามนะครับ ของวัดเรืองแสงภูว่าว ช่องเม็ก นี่ก็เป็น นะครับ ตัวที่จะทำให้เกิดเรืองแสงขึ้นบริเวณ รอบๆอุโบสถแห่งนี้นะครับ จุดนี้ก็กำลังเริ่ม นั่นแหละครับตอนนี้เริ่มปรากฏแสงอันสวยงาม ภาพสะท้อนความมืดบริเวณ ด้านหลังโบสถ์นี่ครับ ตอนนี้ความชัดของสีเรืองแสงก็เริ่มแล้วครับ เราก็กำลังเก็บ ความสวยงาม ของภาพที่ออกมาจากบริเวณ วัดนะครับ
ไม่ต้องถอยค่ะมันมันไม่ได้ถอยก็จะไม่
ตอนนี้ก็
เราคุณภาพมันไม่โอเค
มืด มืดแล้วก็แสงก็เริ่ม นี่ครับก็มีองค์พระประธานอัน งดงามอยู่ด้านบนนะครับ มื้อค่ำวันนี้ของเรานะครับ จัดเต็มที่เคียงฟ้ารีสอร์ทนะครับ โอ้โห เพียบเลยครับ
ส่งให้หน่อย จ้าครบเซตแล้ว หนึ่งสอง
นิมนต์โทเลมานั่งเลยนะ
กับ
ส่งงานก่อนส่งงานก่อน
เดี๋ยวนะครับ มื้อค่ำของเราวันนี้ โอ้โห สุดยอด
พี่เองคนเดียวนี่ก็คุ้ม
ปรารถนานะครับ
งมงายมหาลัยงมเงา
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you. คืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ให้คนรักมากมีดาดดี โอเค นะครับ ได้จัดเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้กับองค์กรนะครับ จริงๆแล้วท่านเกิดวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ อีกอีกสองวัน แต่ว่าเราจัดให้ท่านก่อนในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในชมรมของเราของตัวแทนของพวกเราครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครับความจริงแล้ว เกือบเกือบจะไม่ได้มานะว่าเพราะว่า เอ๊ะ วันเกิดเราคงวันที่ยี่สิบห้าคงกลับมาทันอยู่ก็ก็
ก็มาเยี่ยมชมบริเวณด่าน ช่องเม็กนะครับ นี่ก็เป็น ประตูสู่ลาวใต้ นี่ก็เป็น บ้านเคียงฟ้ารีสอร์ทเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่พัก ด้านในขนส่งก็นะครับเข้าออกตลอดเวลาทั้งวัน ทางไปสปปลาวครับก็ต้องออกทางนี้นะครับ มีเอกสารบัตรผ่านแดนเรียบร้อยก็สามารถออก ปอดบัตรผ่านแดนก็เข้าทางนี้แหละครับ ป้ายนี้ก็คือสุดเขตแดนประเทศไทยนะครับที่ช่องเม็ก อุบลราชธานีครับ นี่ก็มา ที่บริเวณด่านของฝั่งลาวนะครับ มาแวะร้านดิวตี้ฟรี นะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศด่าน ด่านตมของลาวนะครับ ที่เปิดทำการเรียบร้อยเป็นด่านใหม่ เราเข้าไปเยี่ยมดิวตี้ฟรีสักหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ที่นี่ก็จะมี มีร้านกาแฟนะครับ ของดาวเปิดบริการรอรับ เบียร์ครับเบียร์ หลังจากที่เราไปช็อป ดิวตี้ฟรีนะครับกลับมาก็ ครับช่อง ทางเดิมครับก็จะเป็นขาเข้า ข้าม ออกมาก็ ถึงบริเวณด่านด้านนอก ตอนนี้ก็มาถึงที่วัด ปาก โดม พิบูลมังสาหารครับ มาถึงจุด นะครับไฮไลท์งานปูนปั้น ของวัดนะครับที่มีความสวยงาม แล้วก็มีองค์พญานาค ก็มี ครับท้าวเวสสุวรรณ มุมนี้เราก็เห็นองค์พญานาค จุดองค์พระประธานนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็น ภาพวังนาคินอันงดงามครับ นี่เป็นองค์พญานาค ก็เข้ามาด้านในเพื่อเป็น ทางลงสู่บริเวณ วังนาคินนะครับเป็นทางลง ทำได้ ค่อน สวยงามมากครับ นี่ก็เป็นทางลงสู่ถ้ำด้านล่างครับ สามารถลงไปถึง นู่นแล้วครับ แม่น้ำมีปลานะครับ มาถึงจุดนี้ก็เป็นบริเวณให้อาหารปลา นี่ก็เป็นปากน้ำโดมนะครับ ไหลลงสู่ปากน้ำมูลนะครับหรือแม่น้ำมูลนะครับตรงนี้ นะครับ กว้างขวางมากจากนี้ก็เป็นเส้นทางมูลสู่โขงครับ
เอาไปกินกันลองเบิ่งเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดมันแซ่บบ่แต่เมี่ยงอยู่นี่บ่เคยกิน นี่มันจะเขากันอีกนะ
อันนี้กบก็กำลัง แช่น้ำอย่างมีความสุขนะครับ เป็นองค์พญานาคที่ มีความงดงามมากตรงบริเวณ ก็ ครับ